สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้ามอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนแล้ว ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้รับอั่งเปาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ มาฟังแนวทางกันค่ะ จะได้นำไปเสี่ยงดวงกันเด้อ แนวทางแรก อย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้าน นกนำโชค ราศีสิงห์ รัฐบาลไทย 16 เดือน 2 64 แนวทางก็มีชุด 2 ตัว 03 04 94 93 43 3 ตัว 904 304 943 มาต่อกันที่ชุดรอวัดใจนะคะของแอดสุรี สรุปล่าง 1 6 3 6 4 โอ้ อันนี้มันเป็นของ 16 เดือน 3 64 เขาให้มาล่วงหน้าเลยนะคะ หรือว่าเราจะเอามาลองดูที่งวดนี้ก่อนก็ได้นะคะ เลขชุด 2 ตัว สรุปล่าง 18 28 78 20 27 และ 37 ค่ะ มาต่อกันที่ใบต่อไปเลยนะคะ งวด 16 กุมภาพันธ์ 2564 ชุด 2 ตัวตรงๆ ล่างเน้นๆ ค่ะ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขก็มี 28 29 68 69 78 และ 79 ค่ะ มาต่อกันที่อีกใบหนึ่งนะคะ งวด 16 กุมภาพันธ์ 2564 อันนี้เขาให้มาถูก 3 งวดแล้วนะคะเพื่อนๆ งวด 30 ธันวาเขาก็ให้ 22 กับ 18 เด่นที่ 2 และ 8 ก็ออก 28 17 ก็ออกที่ 95 เขาให้ 9 กับ 5 มา วันที่ 1 กุมภาเมื่อกี้ก็ 30 กับ 27 เด่นที่ 0 กับ 7 ก็ออก 07 งวดนี้เขาให้เด่นที่ 2 และก็ 7 นะคะเพื่อนๆ เลขชุด 2 ตัวก็มี 32 และ 37 รอผลนะคะ สูตรนี้2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ มาที่ดังจ้า อันนี้ก็เข้ามา2งวดแล้วนะคะเพื่อนๆ งวด 17 มกราคม 2564 เข้าที่ 15 แล้วก็งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ก็เข้าที่ 97 ตรงๆเลยนะคะ ส่วนงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เขาให้เลขมา 4 ชุดเหมือนเดิมค่ะ มี 35 36 45 และ 46 ค่ะ ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ น่าสนใจทีเดียว มาถึงแอดหนุ่มเมืองเลยค่ะ รัฐบาลไทย 16 กพ. 64 เลขชุด 2 ตัว 60 90 36 3 ตัว 360 เน้นที่ 60 นะคะเพื่อนๆ มาต่อกันที่ของเสภา ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ลายมือสวยมาก แต่ว่าป้ามอนอ่านไม่ออกเลย ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยค่ะ เลขชุดนี้จะมีแค่ชุดเดียวนะคะเพื่อนๆ บน 931 2 ตัวก็ 3113 บนล่างเลยค่ะ ชุดน้อยๆอย่างนี้น่าลองดูนะคะเพื่อนๆ มาที่สายทหารค่ะ วิ่ง 1 ค่ะ 3 ล้าน ขอให้โชคดีจงเป็นของท่าน 16 เดือน 2 64 ถ้าชอบวิ่งก็วิ่งเลยนะคะ มาต่อกันที่ชุดของพี่ควายคนโก้นะคะเพื่อนๆ แนวทางรัฐบาลชุดเต็ม งวดที่แล้ว เขาก็ให้ถูกที่ 97 นะคะ ต้องบอกว่าเป็นชุดเต็มแต่ก็เข้านะคะเพื่อนๆ มาตามต่อชุดวันที่ 16 เดือน 2 64 เลยค่ะ เด่นที่ 4 นะคะ ชุด 2 ตัว 48 46 42 แล้วก็มี 38 36 32 08 06 02 3 ตัว 542 149 860 เด่นที่ 764 นะคะ รอดูนะคะว่าพี่ควายคนโก้ งวดนี้จะโก้จริงหรือเปล่าค่ะ มาต่อกันที่ของแอนนาเลยนะคะ ชุด 2 ตัวบน 16 เดือน 2 64 32 33 34 37 42 43 44 47 52 53 54 57 62 63 74 และ 67 นะคะ มาต่อกันที่ของแอดนางมารค่ะ สูตร 1 เลขเด่น 5 2 ตัว 8 5 8 0 1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 เลขวิ่งไทยลาว 0 กับ 2 นะคะ เลขวิ่งบน 3 เลขวิ่งล่าง 5 เลขวิ่งตาม 7 4 และก็ 1 นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง ผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังคงย้ำเสมอว่า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลาง ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องป้ามอญชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยรวย มั่นมั่นสุผู้สุคนเด้อจ้า